บริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด ธุรกิจขายตรง Modern Trade อาชีพทางเลือกที่สามารถสร้างรายได้โดยที่คุณเป็นเจ้าของและใช้เงินลงทุนต่ำค่ะ โดยแผนทางการตลาดที่มีโครงสร้างแพลตฟอร์มทั้งระบบออฟไลน์และออนไลน์ ออฟไลน์ ร้านค้า JC Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ JC Mall รถมินิมาร์ทเคลื่อนที่ JCM Shop แฟรนไชส์ร้านค้า JCI Mart ออนไลน์ระบบ e-wallet และแอป JCM Commerce ค่ะ ด้วยการสมัครเพียงเริ่มต้นแค่ 450 บาท คุณจะได้รับทั้งคู่มือ แคตตาล็อก และสินค้าทดลองใช้ฟรีมูลค่า 800 บาท และสามารถซื้อสินค้าของบริษัทที่มีมากกว่า 10,000 รายการได้ในราคาพิเศษค่ะ และเมื่อซื้อกินซื้อใช้อย่างต่อเนื่องสะสมจนครบ 3,825 คะแนน PV แล้วนะคะ ท่านก็จะได้เป็นผู้จำหน่ายอิสระระดับทอง ที่สามารถทำธุรกิจและสร้างรายได้กลับคืนได้ด้วยค่ะ โดยรายได้ที่เราจะได้รับมี 6 ช่องทางค่ะ ช่องทางแรกจากการขายปลีกที่คุณซื้อสินค้าจากบริษัทนำไปขาย ส่วนต่างราคาจะสร้างรายได้ 20-45% ค่ะ ช่องทางที่ 2 หลังจากที่เราเป็นผู้จำหน่ายอิสระระดับทองแล้วค่ะ ท่านสามารถรับรายได้จากการจ่ายผลตอบแทน Twin Network และก็ควบคู่ไปกับรายได้ช่องทางที่ 3 นั่นคือการจ่ายผลตอบแทนแผน Balance Team ค่ะ เพราะด้วยคะแนน 3,825 PV ของเราที่สะสมมาตั้งแต่เริ่มสมัครจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ในส่วนของคะแนนแรก 425 คะแนน จะนำมาคิดคำนวณสร้างรายได้ คือแผนรายเดือน Twin Network นั่นคือคะแนนที่เกิดจากการซื้อกินซื้อใช้สะสมในเดือนนั้นๆ ตั้งแต่ 415 PV ขึ้นไปของสมาชิกในทีมลึกลงไปทั้งหมด 30 ชั้น ก็จะมีการจ่ายผลตอบแทน 2% แบบ roll up ขึ้นไปด้านบนนะคะ โดยถึงแม้โตเพียงแค่ข้างเดียวก็ยังได้รับรายได้ในแผนนี้อีกด้วยค่ะ และส่วน 3,400 คะแนน จะนำเข้าสู่แผนรายวัน Balance Team จับคู่จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับเราวันละ 1,000 บาท ซึ่งเป็นช่องทางการรับรายได้ที่ 3 ค่ะ เพียงแค่เราแนะนำบอกต่อจนได้ผู้บริโภคมาเพิ่ม 2 คนอย่างนาย A และนาย B นาย A และนาย B เหมือนกับตะกร้าซ้ายและตะกร้าขวา ที่ช่วยกันซื้อกินซื้อใช้อย่างต่อเนื่อง สะสมคะแนนจนครบคนละ 3,825 PV จะถือเป็นผลงานซ้าย 1 และขวา 1 เราจะรับรายได้ไป 1,000 บาทค่ะ ซึ่งเราสามารถขยายสมาชิกต่อใต้องค์กรได้มากสุด 15 คู่ นั่นคือรายได้ที่จะได้รับเท่ากับ 15,000 บาทต่อวันต่อศูนย์ธุรกิจ รายได้ต่อเดือนนะคะคือ 450,000 บาท ซึ่งถ้าเกิดว่าหากคุณทำได้จนอย่างน้อย 3 ศูนย์ธุรกิจ นั่นเท่ากับคุณจะมีโอกาสได้รับรายได้ 1,350,000 บาทต่อเดือน โดยบริษัทจะให้สิทธิ์คุณ 1 คนที่สามารถทำได้ถึง 15 ศูนย์ธุรกิจ ลองคิดดูค่ะ ถ้าคุณทำ 15 ศูนย์ธุรกิจ คุณจะมีรายได้เท่าไหร่คะ มาต่อกันที่ช่องทางที่ 4 ค่ะ ค่าบริหารรายเดือน 4.5% จากยอดขายรวมทั่วโลกให้กับผู้ขึ้นตำแหน่ง MDP ในแผน Balance Team โดยบริษัทของ Joy and Coin ก็มีตำแหน่งให้กับผู้ทำผลงาน 3 ตำแหน่งดังนี้ค่ะ 1. ตำแหน่ง Manager คือผู้ที่ทำผลงานสร้างทีมซ้ายครบ 600 หน่วย และทีมขวาครบ 600 หน่วย ซึ่งคะแนนจะนับทุกๆ 3,825 PV จากทีมซ้ายและทีมขวานับเป็น 1 หน่วยค่ะ การรับรายได้ในตำแหน่งไม่เกิน 15,000 บาท นั่นคือ 1 ส่วน และเมื่อสร้างผลงานต่อไปเรื่อยๆ บริษัทจะไม่มีการตัดทิ้งนะคะ เมื่อครบซ้าย 1,800 หน่วย และขวา 1,800 หน่วย ก็จะขึ้นสู่ตำแหน่งที่ 2 นั่นคือ Director ค่ะ และได้รับค่าบริหารรายเดือนไม่เกิน 50,000 บาท นั่นคือ 3 ส่วน และเมื่อซ้ายครบ 4,200 หน่วย และขวา 4,200 หน่วย ก็จะขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุด นั่นก็คือตำแหน่ง President จะได้รับค่าบริหารรายเดือนไม่เกิน 100,000 บาท นั่นคือ 7 ส่วน ต่อมาช่องทางการรับรายได้ที่ 5 ในแผนรายเดือน Twin Network จะมีโบนัสไตรมาส 10% จากยอดขายทั้งหมดในแต่ละไตรมาสให้กับตำแหน่ง MDP แผน Twin Network ตำแหน่ง Manager สร้างทีมซ้ายครบ 600 หน่วย และทีมขวาครบ 600 หน่วย นับ 4,200 PV ในทีมเป็น 1 หน่วยนะคะ ซึ่งการรับรายได้จะนำมาเฉลี่ยให้ 1 ส่วน โดยไม่จำกัดวงเงินในการจ่ายค่ะ ตำแหน่ง Director ซ้ายครบ 1,800 หน่วย และขวาครบ 1,800 หน่วย การรับรายได้จะนำมาเฉลี่ยให้ 3 ส่วน โดยไม่จำกัดวงเงินในการจ่ายค่ะ ตำแหน่ง President ซ้าย 4,200 หน่วย และขวา 4,200 หน่วย การรับรายได้จะนำมาเฉลี่ยให้ 7 ส่วน โดยไม่จำกัดวงเงินในการจ่ายเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนช่องทางสุดท้ายรายได้ที่ 6 นั่นคือโบนัสรายปี 6% จากยอดขายทั่วโลกให้กับ MDP ในแผนรายเดือน Twin Network ค่ะ นำมาเฉลี่ยให้กับตำแหน่ง Manager ในอัตราส่วน 1 ส่วน นำมาเฉลี่ยให้กับตำแหน่ง Director ในอัตราส่วน 3 ส่วน และนำมาเฉลี่ยให้กับตำแหน่ง President ในอัตราส่วน 7 ส่วนค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ยังมีอีก 2 ผลประโยชน์ที่จะได้รับ นั่นก็คือ เมื่อขึ้นตำแหน่งจะได้รับกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุฟรี วงเงิน 1 ล้านบาท ผลประโยชน์ที่ 2 คือได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศแบบฟรีๆค่ะ เพียงทำโปรโมชั่นของบริษัท และทั้งหมดนี้ค่ะ คือสิ่งที่คุณจะได้รับจากการเข้าร่วมทำธุรกิจของ Joy and Coin เพียงแค่คุณเปิดใจเข้ามาเรียนรู้ระบบธุรกิจของเรา พัฒนาศักยภาพของคุณเองไปพร้อมกับเครื่องมือของเรา การมีธุรกิจของตนเอง ไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไปค่ะ